เอมม่าสวัสดีค่ะก่อนค่ะ หนึ่ง
แม่ มันมีเยอะมาก
มีเยอะมาก สวัสดีค่ะก่อนค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก่อนค่ะ วันนี้เอมม่ามาดูข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สวยไหมคะ ข้าวหนูสวยไหมคะ
เดินค่ะ
สวยไหมคะ ไหนไหนดูข้าวสิ ให้ท่านผู้ชมดูข้าวสวยสิ
มาค่ะ
ไหนคะ
นี่ไง
อะไร
ข้าวเอมม่าอยู่นู่น
ข้าวเอมม่าอยู่ไหนลูก
อยู่นู่นค่ะ
อยู่นู่นค่ะ สวยไหมคะ
รถ รถ
สวยไหมคะ ข้าวสวยไหม ไปเดินไปชมดูสิ ไปเดินชมข้าวไป
สวย
<laughs> ไปเดินชมข้าวก่อนเร็วๆ
จ้ะ
ค่ะ
มาดูค่ะ
มาดูค่ะ โอเคค่ะ เอมม่าพามาดูนาข้าวเหรอลูก
ค่ะ
ค่ะ ข้าวงามบ่อีหล่ะ ข้าวงามบ่ แม่ถามก่อน
ไม่ใช่ค่ะ
ข้าวงามไหมลูก ข้าวอีหล่างามบ่ ให้แม่ถามมึงดู
คุณแม่ขาเลย
ค่ะ ข้าวหนูนั่นสวยไหมคะ
ไม่สวยค่ะ
เอาไม่สวย มันจะได้กินข้าวไหมลูกวันนี้น่ะ ปีนี้น่ะ
อยู่นู่นค่ะ
อยู่ไหนคะ
อยู่นู่น
อยู่นู่นสวยไหมลูก ป๊าด อีหล่ามาเบิ่งนาข้าวติลูกติ เอา สำเนียงนี่สะเว้า เว้าเป็นภาษาอีสานก่อนนะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ภาษาอีสานไวๆ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เอมม่าสิมาพามาเบิ่งข้าวงามบ่ลูก บ่ลูกบ่
แม่ แม่ สองตัว
สองตัว ไม่มาดูข้าวสวยเหรอลูก
จ้ะ
มาเบิ่งข้าวงามวะได้ไหม เอา เว้าอีสานกันดู สวัสดีค่ะ อีหล่าสิพามาเบิ่งข้าวบ่ลูกบ่
แม่ลบหน่อย
ฮะ
แม่หน่อย คายมาก
มันคายเหรอคะ
ค่ะ มันคายคัน
คันคาย <laughs> มันคันคาย ออกมาค่ะ ออกมาค่ะ มันคันคายค่ะ
ใช่ ใช่เลยค่ะ
ออกมาเร็วๆ
ข้าวเอมม่าอยู่นู่น
ข้าวเอมม่าอยู่นู่น สวยไหมลูก
สวยอยู่
สวยอยู่ พูดนะ พ่อใหญ่เมืองเกี่ยวหญ้า ออกมาไวๆ เฮ้ย มันคันบ่ลูก อีหล่าคันบ่ โอ้ คัน ออกมา ออกมา โอเคค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายก่อนค่ะ บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนค่ะ
ไม่มีรถมา
ไม่มีรถ หนูออกมา หนูมาเดินดูข้าวใช่ไหมคะ มาออกกำลังกายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบายก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
มา
ค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ บอกก่อน จ้ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ
เจอกันใหม่
เจอกันใหม่นะคะ
ป้าพี่ ไม่ช่วยลูกโทรศัพท์หรอก
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ ค่ะ